พลังแห่งเมตตาและการให้ทานจากพระพุทธประวัติ ในกาลครั้งหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเถระ อัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ผู้เลิศด้วยฤทธิ์ ได้ใช้ญาณทัศนจาริกไปยังแดนเปรตเพื่อพิจารณาผลแห่งกรรม ท่านได้พบเปรตรูปหนึ่งมีสภาพน่าสะพรึงกลัว ถูกไฟเผาร่างกายตลอดเวลา เนื้อหนังแห้งเหี่ยว เผือดผอม ส่งเสียงคร่ำครวญด้วยความทุกข์แสนสาหัส เมื่อท่านไต่ถามถึงกรรมเก่าที่ทำไว้ เปรตนั้นเล่าว่า ตนเคยเป็นนักบวชในกาลก่อน แต่มีจิตใจอันตระหนี่ มิได้ช่วยเหลือบิดามารดาผู้แก่ชรา ขาดเมตตา ไม่รู้จักให้ทาน เมื่อสิ้นชีวิตจึงต้องเสวยผลแห่งอกุศลกรรมในเปรตวิสัย พระโมคคัลลานะเกิดความกรุณาอย่างใหญ่หลวง จึงกระทำบุญถวายทานแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ด้วยจิตตั้งมั่น พร้อมทั้งตั้งเจตนาแน่วแน่ อุทิศบุญให้แก่เปรตตนนั้นโดยเฉพาะ ด้วยอานุภาพแห่งทานและจิตอันเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา เปรตตนนั้นสามารถรับส่วนบุญได้จริง จิตใจที่มัวหมองเริ่มผ่องใส ความทุกข์คลายลง และในที่สุดก็พ้นจากเปรตภูมิไปเกิดในสุคติ เรื่องราวนี้ปรากฏในพระไตรปิฎกหมวดเปรตวัตถุ และในอรรถกถาธรรมบท เป็นหนึ่งในพุทธประวัติที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า เมตตาและทานบารมีไม่ใช่เพียงความดีงามในใจเท่านั้น แต่คือพลังจริงที่สามารถเปลี่ยนแปลงภพภูมิของสัตว์ผู้ทุกข์ทรมานได้ ในโลกที่เปี่ยมด้วยความทุกข์ จิตที่เปี่ยมเมตตาคือแสงสว่าง การให้ทานคือการปลดปล่อยพันธนาการของตัวตน เมื่อทั้งสองประการนี้หลอมรวมกันด้วยเจตนาบริสุทธิ์ แม้ผู้ตกต่ำก็มีทางพ้น แม้ผู้ไร้ทางก็มีหนทางแห่งแสงธรรม
กรณียเมตตาสูตร เมตตาสูตร เป็นพระสูตรสำคัญบทหนึ่งในพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระภิกษุที่ไปจำพรรษาในป่า แล้วได้รับความหวาดกลัวจากเหล่าอมนุษย์ พระองค์จึงสอนให้เจริญเมตตาภาวนา เพื่อให้จิตตั้งมั่นในความเมตตา และอยู่ร่วมกันกับสรรพสัตว์อย่างสันติ Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisameye. ผู้ใดประสงค์จะบรรลุซึ่งความสงบอันประเสริฐ ควรประพฤติธรรมดังนี้คือ Sakko ujū ca suhujū ca suvacca sumuthana ca เป็นผู้สามารถ ซื่อตรง สุภาพ อ่อนโยน Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti.
ยินดีในสิ่งที่ตนมี เลี้ยงง่าย มีกิจน้อย วางตนเรียบง่าย Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu anukakkhi. มีอินทรีย์สงบ มีปัญญา ไม่อวดดี ไม่เกาะเกี่ยวตระกูล Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. ไม่ควรทำแม้เพียงเล็กน้อย ซึ่งบัณฑิตติเตียนได้ Sukhī attānaṃ pariharantu. ควรมีความปรารถนาดีต่อสัตว์ทั้งหลายด้วยใจอันบริสุทธิ์ Sabbe sattā bhavantu sukhitattā. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขกายสุขใจเถิด Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā taradassavithā. สัตว์มีชีวิตทั้งหลายที่มีอยู่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์น้อย สัตว์ที่มองเห็นได้ หรือมองไม่เห็น Diṭṭhā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasamānā va. ที่อยู่ไกลหรือใกล้ เกิดแล้วหรือยังไม่เกิด Sabbe sattā bhavantu sukhitattā. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Na paro paraṃ nikubbetha. อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน Nātimaññetha katthaci naṃ kañci. อย่าดูหมิ่นกันในที่ใดๆ Byarosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dussati. อย่าทำความโกรธหรือปองร้ายซึ่งกันและกัน Mātā yathā niyaṃ āyasmaputtaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. ดุจมารดารักษาบุตรคนเดียวของตนด้วยชีวิต Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. พึงแผ่เมตตาจิตไปในสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีประมาณ Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. พึงแผ่เมตตาจิตไปในโลกทั้งหมดด้วยจิตอันไม่มีประมาณ Uddhaṃ adho ca tiriyañca. เบื้องบน เบื้องล่าง และเบื้องขวาง Asampannaṃ averaṃ asapattaṃ. ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง หรือนอน Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā. ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง หรือรออยู่ Sayāno yāvatassa vigatamiddho. นอนอยู่ ตราบเท่าที่ตื่นอยู่ Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya. พึงมีสติระลึกถึงเมตตาจิตนี้อยู่เสมอ Brahmametaṃ viharatidaṃ āhu. นี้แลคือพรหมวิหารที่ท่านกล่าวว่าเป็นธรรมะอันประเสริฐ
บทแผ่เมตตา แผ่เมตตาต่อตนเอง Ahaṃ sukhito homi. Niddukkho homi. Avero homi. Abyāpajjho homi. Sukhī attānaṃ pariharāmi. แปลว่า ข้าพเจ้าจงเป็นสุข ข้าพเจ้าจงพ้นทุกข์ ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร ข้าพเจ้าจงปราศจากภัย ข้าพเจ้าจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด แผ่เมตตาสรรพสัตว์ Sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabbe itthiyo, sabbe purisā, sabbe ariyā, sabbe anariyā, sabbe devā manussā ca, vinipātikā ca, bhavatu sabbe sattā, sadā sukhī bhavantu te. แปลว่า ขอสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นสัตว์มีชีวิตลมหายใจ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง บุคคลทั้งปวง ผู้เป็นไปตามภพภูมิทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย ทั้งอริยะและอนารยะ ทั้งเทวดา มนุษย์ และสัตว์ในอบายภูมิ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดทุกเมื่อ Sabbe sattā averā hontu. Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. Sabbe sattā anīghā hontu. Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. แปลว่า ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวร ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่เดือดร้อน ขอสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข รักษาตนให้เป็นสุขเถิด แผ่ส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. แปลว่า ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขเถิด พลอ สรุปการอธิษฐาน Idaṃ puññaphalaṃ sabbepi satte bhayosamā bhāgī bhavantu. แปลว่า ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายเสมอกันทุกประการเถิด